เอาละฮะเดี๋ยวมาดูภาพรวมกันสักนิดหนึ่งครับว่าวันนี้ทิศทางของตลาดหุ้นไทยจะเป็นไปอย่างไรนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือหุ้นรายตัวในเชิงของการเก็งกำไรหรือการสะสมเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่คุณเอกภาวินสุนทราภิชาตินะครับผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์ Innovest InnovestX นะครับสวัสดีครับคุณเอกภาวินครับ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับ ครับสวัสดีครับแม่ดูจากเพื่อนบ้านวันนี้เอา ในภูมิภาคเอเชียแล้วกันฮะดูนิกเกอิเขาก็ไปโอ้โหต้อง สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆคอสตี้เกาหลีเกาหลีใต้เขาก็ไปอยู่ประมาณสักเกือบเกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ดูเหมือนจะไปกันคนละทางเนี่ยบ้านเราจะจับไปยังไงดีฮะคุณเอกภาวินครับ
ครับก็เอ่อถ้าถ้าดูเนี่ยเหมือนกับว่า ระดับประมาณประมาณพันเจ็ดนะครับก็ยังถือว่าเป็นเป็นแนวต้านที่แบบยัง
ครับ
ยังขวางอยู่นะครับเพราะว่าวันพฤหัสเนี่ยขึ้นมาแบบใกล้ๆแล้วก็วันศุกร์ก็เกิดแรง
อือฮึครับ ครับ
ขายทำกำไรมันก็อาจจะแบบพอเหมาะกับช่วงประชุมเฟดในสัปดาห์นี้ด้วยนะครับที่แบบจะ
อือฮึ ครับ
เกิดขึ้นในวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบมีนาคมแล้วก็ อ่าความไม่แน่นอนเรื่องช่วงเวลาในการลดดอกเบี้ยเนี่ยก็ยังยังเกิดขึ้นกับตลาดอยู่เพราะว่า
อือฮึ
เอ่อแม้ว่ามองว่า ตอนนี้น้ำหนักจะมองว่าเฟดจะอาจจะลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนมิถุนายนนะครับแต่ว่าบนเงื่อนไขที่แบบ
ครับ
ดูแล้วก็ยังมีความเสี่ยงที่จะ delay ออกไปได้อยู่เหมือนกันเงินเฟ้อก็เอ่อยังสูงกว่าเป้าหมายที่ทางเฟดมองไว้
อือฮึ
สองเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้อยู่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ยัง
อือฮึ
เอ่อภาพการชะลอตัวเนี่ยก็ยังคงไม่ได้เกิดขึ้นชัดนักสักเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น
อือฮึ
เอ่อก็ก่อนประชุมเนี่ยอาจจะมีแรงแรงขายลดความเสี่ยงเอ่อ
อืม
เข้ามาได้อยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็เอ่อตัวแปรอย่างหนึ่งที่อาจจะพอช่วยตลาดได้บ้างเหมือนในสัปดาห์ก่อนก็เป็นพวกกลุ่มพลังงานนะครับถ้าราคาน้ำมันเนี่ยเอ่อล่าสุดตอนนี้ขึ้นมาที่แบบแถวโซน
ครับ อือฮึ
แนวต้านพอดีนะครับดับเบิลยู
ครับ
ที ไอ ที่ประมาณแปดสิบเอ็ดเหรียญถ้าแบบ
อือฮึ
ขึ้นทะลุผ่านได้เนี่ยจะมีต้านถัดไปประมาณสัก แปดสิบสามจุดเจ็ด แปดสิบสี่ เหรียญอาจจะช่วย SET เนี่ยให้เป็นภาพของการปรับตัวขึ้นมา test พันสี่ได้แต่ถ้าเงื่อนไขนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับคือราคาน้ำมันไม่ผ่านแนวต้านนี้ก็ดูแล้วภาพดัชนีเนี่ยก็มีโอกาสจะเป็นภาพของการอ่อนตัวลงมานะครับโซนแบบกรอบล่างเนี่ยก็จะมีที่บริเวณ
อืม
ตอนนี้มีแถว หนึ่งสามแปดศูนย์ก่อนนะครับแล้วก็ถัดไปที่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ครับผมครับ
ครับ อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ก็คือโอเคละปัจจัยภายนอกก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเฟดที่เป็นที่เป็นประเด็นหลักนะครับถ้ากลับมาดูปัจจัยภายในของเราเองนะครับคุณเอกภวินฮะในช่วงสัปดาห์นี้หรือว่าในช่วงก่อนสิ้นเดือนนี้นะฮะมันมี ปัจจัยอะไรที่จะเป็นปัจจัยสนับสนุนหรือเป็นปัจจัยกดดันตลาดหุ้นในบ้านเราได้บ้างฮะ
ครับ ก็อย่างตัวปัจจัยหนุนก็จะเป็นราคาน้ำมันนะครับอย่าง
ครับ
ภาพในสัปดาห์ที่แล้วที่แบบตลาดเนี่ยปรับตัวขึ้นมาได้ใกล้พันสี่เนี่ยก็จะเป็นเพราะว่ากลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับนำตลาดขึ้นมาเป็นเป็นหลักนะครับจากที่
ครับ อือฮึ อืม ครับ
น้ำมันเนี่ยมีภาพของการปรับตัวขึ้นมานะครับ
อือฮึ
หรือจะเป็นเรื่องของตัวภาพ ตัวเลขเศรษฐกิจจีนอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะลองติดตามดูนะครับถ้า
อือฮึ ครับ
มาดีเนี่ยก็จะเป็นปัจจัยที่ช่วยสร้าง sentiment บวกได้นะครับหรือว่า
อือฮึ ครับ
ตัวนอกจากเฟดเองในสัปดาห์นี้ก็จะเป็นประชุมธนาคารกลางทั้ง บี โอ เจ ด้วยนะครับอันนี้ก็ติดตามว่าจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายไหมที่ตลาดอาจจะ
อือฮึ อือฮึ
เก็งว่าจะเกิดขึ้นในเร็วนี้นะครับส่วนปัจจัยในประเทศเนี่ยหลังจากประกาศงบไปแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีอะไรนักนะครับอาจจะรอเรื่อง
ครับ
อย่างเช่น
ครับ
ตัวงบประมาณนะครับว่าจะ
อือฮึ
ผ่านเข้ามาเร็วขึ้นได้กว่าเดิมไหมอย่างเงี้ยนะครับก็เป็นปัจจัยที่อาจจะสร้าง
อือฮึ ครับ
ปัจจัย sentiment บวกให้กับตลาดได้ครับผม
อืม นะครับครับ
ครับคุณเอกภาวินถ้าอย่างนั้นคือตลาดหุ้นไทยยังจับตาทั้งเฟดทั้งงบประมาณปีหกเจ็ดแล้วก็ราคาน้ำมันนะครับผมงั้นกลยุทธ์การลงทุนมีหุ้นตัวไหนที่แนะนำน่าสนใจบ้างครับในวันนี้
ครับผมก็ ในด้านของ ตัวกลยุทธ์นะครับเรา ใช้เป็นภาพของการ Selective Buy นะครับซึ่งมีอยู่
อือฮึ
สี่ธีมนะครับที่
ครับ
ครับ
แนะนำนะครับธีมแรกอาจจะเป็น
อือฮึ
ตัว laggard นะครับแล้วก็ปันผลก็ถือว่าค่อนข้างดีนะครับก็จะมีอย่าง
อือฮึ
กลุ่ม property นะครับก็คือ เอ พี นะครับหรือว่ากลุ่มสื่อสาร
อือฮึ
Advance อาจจะรอรับสักประมาณ สองร้อยบาทนะครับเป็นโซนเป็นโซนแนวรับที่ดูแล้ว downside จะเริ่มจำกัดนะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่มที่
อือฮึ
ได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของการผลิตโดยเฉพาะจากจีนนะครับก็จะมี
อือฮึ
อยู่ห้าตัวนะครับ เอ โอ ที จี เอฟ พี ที นะครับ กราฟ เค ซี อี แล้วก็ตัว เอส ซี จี พี นะครับหรือถ้าใครเป็นแบบแนวซื้อลงทุนอย่างเงี้ยเราก็มีหุ้นดี
อืม
ซี เอ นะครับที่ แนะนำเป็นการซื้อลงทุนระยะกลางยาวนะครับมีหกตัวนะครับ
ครับ อือฮึ
ก็คือ บี บี แอล บี ดี เอ็ม เอส นะครับ บี เอ็ม ซี พี โอ ปตท.แล้วก็ในส่วนของตัวปูนใหญ่ครับผมก็จะเป็นสักประมาณสามธีมนะครับที่
อือฮึ
แนะนำครับผม
อืม นะครับสามธีมหลักๆก็แล้วแต่ว่าจะ
อืม ครับ
จะ จะเลือกแบบไหน ถ้าดูจากระยะสั้นๆ อาจจะเป็นเรื่องของหุ้น ถ้า laggard ก็ สอง เอ แล้วกัน เอ พี กับ Advance อันนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับใช่ครับผมครับ
อืม นะครับ มันมีอีกกลุ่มนะฮะ กลุ่มแบงก์เมื่อวันศุกร์โอเคละ อาจจะมีโบรกเกอร์ฝรั่งค่ายหนึ่งที่ออกมาแล้วก็ดูเหมือนจะ เอ่อ มีการปรับลดน้ำหนักหุ้นในกลุ่มแบงก์บางตัว ก็ทำให้ เอ่อ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย ปลายปลายสัปดาห์ก็อาจจะผันแปรไปบ้างในกลุ่มของแบงก์ อันนี้ถือว่ามันตอบรับกับตรงนี้ไปหมดหรือยังฮะ มันเป็นโอกาสไหมสำหรับตัวกลุ่มแบงก์ที่จะกลับมาในสัปดาห์นี้ฮะ
ครับ คือคือดูแล้วเนี่ย เหมือนปัจจัยปัจจัยหนุนเนี่ย ก็ปีนี้อาจจะไม่เด่นเท่าปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วเนี่ยมีเรื่องของ
อืม
ทางภาพการการขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ผลการดำเนินงานที่แบบเติบโตซึ่งก็มาจากนิมที่สูงขึ้นนะตามภาพของการขึ้นดอกเบี้ยนั่นแหละแต่ว่าในปีนี้คือมันมีความเสี่ยงว่า
ครับ อืม
เอ่อดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยมันสิ้นสุดแล้วนะครับแล้วก็จะทำให้เอ่อภาพของนิมเนี่ยมันก็มีโอกาส
ครับ
ลดลงด้วยซ้ำไปถ้ากนงเนี่ย
อืม ครับ
มีการลดดอกเบี้ยในการประชุมเดือนเมษายนเนี่ยนะครับซึ่งตลาดคาดว่าอาจจะมีเซอร์ไพรส์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
มันก็ยังเป็นปัจจัยที่กดดันตัวกลุ่มแบงก์บวกกับภาพ earning growth ในปีนี้ก็ถือว่าเติบโต
อืม
เอ่อไม่เด่นเท่าปีที่แล้วนะว่าผมอาจจะให้เป็นภาพของ
อืม
เอส ซี ก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าดูอิงตาม
อืม
SET เองเนี่ยถ้าถามว่า
ครับ
มีโอกาสทำ low ใหม่ไหมก็มีนะครับอืมอาจจะรอรับเมื่อมันมันหลุด
อืม
low ใหม่หนึ่งสามห้าศูนย์ลงไปสักประมาณแค่แค่พันสามมาอาจจะลองดูในส่วนของภาพของกลุ่มแบงก์อีกทีหนึ่งครับจะดีกว่าครับ
อืม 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 ครับ เอาละครับคุณเอกภาวินครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากนะครับ คุณเอกภาวินครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเอกภาวินสุนทรพิชาตินะครับ จากบริษัทหลักทรัพย์ InnovestX นะครับ